มาทำเมนูยากๆปะทะง่ายๆ ด้วยเนยทรัฟเฟิลกัน เริ่มจากของยากๆก่อนด้วยเมนูเบคอนทรัฟเฟิลเบอร์เกอร์พระเอกของเมนูนี้ก็คือเบคอนกรอบที่ชุ่มไปด้วยเนยทรัฟเฟิลนั่นเอง หลังจากเตรียมผักตามชอบแล้วเราก็จะเตรียมขนมปังเบอร์เกอร์ต่อ จุดนี้เราจะใช้ truffle butter ของ ButterWiz นั่นเอง เย่ขายของ เราจะทาบนขนมปังทั้งสองด้านครับ เตรียมไปหน้ากระทะ ต่อมาก็จะเป็นเบคอนพระเอกของเรา ตัดไปจุกๆ ห้า ชิ้น ต่อมาเราจะลงกระทะกันนาบขนมปังก่อนให้ได้สีเหลืองทองกรอบประมาณนี้ครับ ตอนนี้จะหอมมาก จากนั้นก็ทอดเบคอนให้กรอบแบบสุดๆไปเลย หลังจากเบคอนกรอบดีแล้วเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ เราจะเอาเนยทรัฟเฟิลทาลงไปบนเบคอนที่ปิดเตาแล้วนะครับ เพราะกลิ่นทรัฟเฟิลจะหอมที่สุดถ้าไม่โดนความร้อนมากเกินไป จากนั้นเราจะทำซอสทรัฟเฟิล mayo กัน ผสมเนยทรัฟเฟิลกับ mayo เกลือพริกไทยและน้ำมะนาวนิดนึง ก็จะได้ซอส mayo ที่หอมทรัฟเฟิลแล้ว จากนั้นก็ประกอบร่าง ใครเป็นสายเบคอนนี่ต้อง love เมนูนี้แน่ๆ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูยากๆของเราเบคอนทรัฟเฟิลเบอร์เกอร์ของเรา แต่เอาจริงๆก็ไม่ยากมากนะครับ ใครๆก็ทำได้เมนูนี้